ทำสบู่ใช้เองไม่ยาก อันนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆในการทำสบู่ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ของเรา อันนี้บรรจุได้ประมาณ110 กรัม อันนี้บรรจุได้110 กรัม อันนี้เป็นเบสสบู่แบบขุ่น เราจะในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีเบสสบู่แบบใส ก็คือเป็นกลีเซอรีน อันนี้เป็นแบบขุ่น ก็หาซื้อได้ตามทั่วไป อันนี้เราซื้อที่แถวสี่แยกวัดตึก ก็เลือกเบสสบู่ตามที่เรา คิดว่ามันดี เราก็ซื้อมาทำแบบง่ายๆก่อน ถ้าเราเก่งแล้วเราค่อยไปทำแบบ ถ้าเราขยันหรือมีเวลาเนี่ย เราก็สามารถจะไปทำ แบบสบู่กวนร้อนกวนเย็นได้ ซึ่งสบู่กวนร้อนกวนเย็นเนี่ย มันมีแง่ข้อดีก็คือว่าเราสามารถเลือกน้ำมันที่เราคุณสมบัติที่ดีเนี่ยมาทำสบู่ แต่ถ้าเราซื้อเบสสบู่มาเองเนี่ย คือเราไม่ได้รู้ว่า เขาใช้น้ำมันอะไรบ้างในการ มาทำ แต่มันก็สะดวก ดีเพราะว่า มันทำง่าย และเราก็ ไม่ต้องมี โซดาไฟ เราไม่ต้องซื้อโซดาไฟ มาทำ อันนี้ก็คือทำแบบง่ายๆไปก่อน ก็ได้สบู่ใช้ ก็ดีกว่านะ เคยใช้มา นานแล้วเหมือนกัน คิดว่าก็ดีกว่าสบู่ตามท้องตลาดเยอะเลย เพราะว่าสบู่เนี่ย สบู่แบบนี้มันก็จะมีกลีเซอรีน ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นอยู่แล้ว แต่สบู่ที่ขายตามท้องตลาดเนี่ย เวลาเขาทำเนี่ย ส่วนที่ราคาไม่แพงมากเนี่ยเขาจะเอากลีเซอรีน สบู่ตามท้องตลาดเนี่ย เวลาเขาเอาน้ำมันมาผสมกับด่างแล้วเนี่ย มันจะมีกลีเซอรีนออกมา ซึ่งตัวนั้นเนี่ย เขาจะดึงตัวกลีเซอรีนแยกออกไปต่างหาก สบู่มันก็เลยจะไม่มีกลีเซอรีนเท่าไหร่ที่ขายตามท้องตลาดนะ ที่ว่าราคาไม่แพง เขาจะดึงกลีเซอรีนออกไปขายต่างหากอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเบสสบู่อย่างดีเนี่ยมาทำเนี่ย เราก็จะได้สบู่ที่ โอเค เวลาเราจะทำสบู่เนี่ย เนื้อสบู่ 1,000 กรัม เราจะใส่สมุนไพรได้ประมาณ 10% ถึง 15% ของเนื้อสบู่นี้ นี่เราก็จะใช้ประมาณแค่ 110 กรัม ว่านหางจระเข้ 60 ผงมังคุด 20 น้ำหอม ระเหย อันนี้เราใช้แบบ Essential Oil เป็นกลิ่นที 20 แล้วก็น้ำผึ้งอีก จะใช้ 10 หรือ 20 ก็ได้นะ น้ำผึ้ง แต่น้ำผึ้งนี่ถ้าใช้มากเนี่ย สบู่ที่ได้มันจะออกมาจะเหนียวเกินไป ต้องใช้ให้พอดีของเขา อัตราส่วนเนี่ยแล้วแต่เลยนะว่าใครชอบอะไรเยอะน้อยแค่ไหนก็ใส่ไป แต่อย่าให้เกิน 100 ถึง 150 กรัม อันนี้เราก็จะมาผสมลงไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ค่อยละลายเนี่ย เราจะไปอุ่นในเตาไฟก่อน อันนี้เป็นว่านหางจระเข้ แล้วก็ใส่ผงมังคุดลงไป แล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งลงไป มันจะไม่ค่อยละลาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปอุ่นด้วย แต่น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเรายังไม่ต้องใส่ ถ้าเราไปอุ่นเดี๋ยวมันจะระเหยไปหมด แล้วก็เก็บไว้ก่อน หลังจากที่เราผสมสมุนไพรแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยละลาย เราก็มาอังน้ำร้อนนิดหน่อยให้มันละลายก่อน นี่เนื้อสบู่ก็เริ่มละลายขึ้นมาบ้าง ดูต่อไป อันนี้เนื้อสบู่ก็เริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะละลายทั้งหมด หลังจากไปตุ๋นไฟแล้วมันก็จะละลายได้ประมาณหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้ละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเนื้อสบู่ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดๆเหมือนเป็นสครับผิวไป อันนี้เราก็รอให้มันไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วเราค่อยใส่ แล้วเราค่อยเติมน้ำมันหอมระเหยลงไป อันนี้เราใช้ Essential Oil เราไม่ได้ใช้น้ำหอมสังเคราะห์ เพราะว่าพอดีเราแพ้พวกกลิ่นน้ำหอม เราก็เลยใช้ตัวนี้จะแพงนิดนึงแต่ก็ดี กลิ่นอ่อนๆ กลิ่นทีเราใช้กลิ่นที พอมันไม่ได้ร้อนเท่าไหร่แล้ว พอมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้ว เราก็เทน้ำหอมลงไป เตรียมรอไว้สำหรับเนื้อสบู่ที่ละลายแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาผสม อันนี้เราไปละลายที่ เตาไฟแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ สมุนไพรที่เราเตรียมไว้ เราต้องรีบใส่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็ง เราก็ใส่ไปเลย อันนี้เราก็ใส่น้ำหอมลงไปแล้วด้วย ใครอยากได้หอมมากหอมน้อยเราก็ใส่ตามใจชอบเลย แต่อย่าให้เกิน 10% ถึง 15% ก็พอ ไม่งั้นสบู่มันจะออกมาเป็น รูปร่าง ที่นิ่มเกินไปไม่น่าใช้ เสร็จแล้วเราก็คน ให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วเราก็เตรียม แม่พิมพ์ไว้เลย เราต้องทำเร็วเหมือนกัน เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แข็งเร็วมาก เมื่อเรากวนเข้ากันแล้วเห็นไหม มันจะมีเหมือนเป็นเม็ดๆของเปลือกมังคุดอยู่ ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเวลาใช้มันก็จะเป็นสครับได้ดี เราจะเตรียมไว้2อัน เราจะเตรียมแม่พิมพ์ไว้2อัน เพราะว่า ของเราทำทีเดียว10ประมาณ10ก้อนได้ เราก็หากระดาษรองไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะ โต๊ะของเรา เราก็เทไปเลย อันนี้เทเลอะนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวเราค่อยมาเติมให้มันเต็มอีกทีหนึ่ง ถ้าเติมไปแล้วเราอย่าไปขยับขยื่นอะไรแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวสบู่มันจะ ไม่สวย ก็จะได้สบู่ประมาณ10ก้อน 7ก้อน <laughs> แต่จริงๆต้องทำให้ได้แค่10ก้อนเท่านั้น แล้วก็เติมให้มันเต็มตรงที่เหลือเนี่ย แต่อันนี้พอดีรีบไปหน่อยเลยไม่ได้นับ วิธีกำจัดฟองก็คือเราก็ฉีดแอลกอฮอล์ลงไป ฟองมันก็จะหายไป ไปก็อย่าไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวมันก็แข็ง เดี๋ยวเรามาดูตอนแข็งอีกทีหนึ่ง อันนี้ก้อนหนึ่งก็ประมาณ100กรัมถึง110กรัมได้ 100ถึง110กรัม ก็กลิ่นก็หอมตามกลิ่นที่เราชอบเลย ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ